สวัสดีครับ ผมตุ้มบ้านพระเครื่องนะครับ พระเครื่องเก่าเก็บ พระเครื่องเก็บสะสมบูชานำมาให้ท่านเลือกหาเลือกเช่าบูชา ท่านใดสนใจ พระเครื่ององค์ไหน วัตถุมงคลรายการใดของผมนะครับ ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อที่หน้าจอนะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ เอ ดี ยู แอล แปดเก้าแปดเก้า นะครับ ส่วนเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หรือจะสแกน คิว อาร์ Code นี่นะครับที่หน้าจอนะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยติชมแนะนำกันได้เลยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด องค์ ยี่สิบแปด รายการ รายการละ สองร้อย บาท ส่งให้ฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางสำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับ ก่อนจะไปชมรายการแรก ขอให้ท่านอย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานนะครับ และกดกระดิ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าคลิปผมได้ลงแล้ว เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดพระองค์สวยๆ พระองค์ที่ท่านชื่นชอบนะครับ ไปรายการแรกสำหรับ อี พี หนึ่งร้อยสิบแปด วันนี้เลยนะครับ เริ่มด้วยนี่ครับอ่าเป็นสมเด็จครับ เป็นสมเด็จหลวงพ่อสว่างนะครับ กำแพงเพชรครับหลวงพ่อสว่างก็มีชื่อเสียงในด้านเหรียญปลอดภัยนะครับนะครับ ท่านใดเอื้อมไม่ถึงเหรียญปลอดภัยใช้เนื้อผงหลวงพ่อสว่างหลังวิบูลย์ได้เลยนะครับนี่จะจัดเก่าๆมันๆครับนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อสว่างหลังวิบูลย์ครับ รายการแรกสำหรับวันนี้นะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปรายการที่สองเป็น เป็นนางแบบนี้ครับผมไม่ทราบที่ไหนนะครับ ไม่ทราบออกที่ไหนครับ เป็นนางแบบนี้ครับ เนื้อสีแดง เนื้อดินสีแดงนะครับอันนี้ไม่ทราบออกที่ไหนครับ เป็นแบบตามรูปนะครับ ท่านใดรู้จักทักเลยครับ มีมุมมีทางจัดไปเลยนะครับ รายการที่สามเป็นสมเด็จคมคมสวยๆนี่ครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังว่าเป็นพระสมเด็จที่ไหนนะครับ นี่ครับด้านหลังไม่ได้บอกแต่มียันแบบนี้ครับ เป็นยันแบบนี้ไม่ทราบที่ไหนนะครับ สวยคมๆเลยครับ รายการที่สามนะครับ ต่อไปรายการที่สี่ครับ สมเด็จอีกครับ พิมพ์ทรงแบบนี้ครับ ครับ ชมด้านข้างก่อนเดี๋ยวมาชม ผมมีร่องรอยชำรุดด้าน หมิ่นบุมบนนิดหน่อยนะครับ ตามสภาพครับ ด้านหลังไม่มีอะไรบ่งบอกเลยครับ เป็นหลังเรียบแบบนี้ครับ นี่ครับ รูปทรงแบบนี้ครับ พิมพ์ทรงก็ ศิลปะองค์พระท่านก็สวยงามอยู่นะครับ ครับ เนื้อก็ไม่ใหม่มากนะครับ รายการที่สี่นะครับ ต่อไปรายการที่ห้าเป็นพระปิดตาแบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นพระปิดตาแบบนี้นะครับ อันนี้เนื้อเก่าเนื้อจัดเลยครับ ไม่ทราบว่าที่ไหนนะครับ ดูนะครับ ด้านหลังเป็นมีฝังพลอยแบบนี้ครับ มีฝังพลอยแบบนี้นะครับ ครับ รายการที่ห้าเป็นพระปิดตาแบบนี้นะครับ เนื้อเก่าเนื้อจัดเนื้อมันเลยนะครับ รายการที่ห้าพระปิดตา ต่อไปรายการที่หกครับ อันนี้หลวงพ่อโตหรือเปล่าเอ่ยครับ ครับ รูปทรงเป็นหลวงพ่อโตนะครับ อ่า มี มี ร่องรอยนิดหน่อยตามสภาพนะครับ ครับ หลวงพ่อโตป่ะครับ เนื้อออกสีดำนะครับ รายการที่หกครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดเป็นสมเด็จ แบบนี้ครับ สมเด็จเก้าชั้นครับ ที่ไหนเอ่ยครับ ท่านได้รู้จักทักครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ครับ ครับ ด้านหลังเป็นยันอย่างนี้ครับ ครับ สมเด็จเก้าชั้นครับผม รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดเป็นหลวงพ่อขาวครับ หลวงพ่อขาวทับพึ่งโขทัยครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ครับ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมรุ่นแรก หลวงพ่อขาว ทับพึ่งสุโขทัยครับ รายการที่เก้าครับเป็นรูปถ่ายครับ รูปถ่ายหลวงพ่อ อ่านว่าหลวงพ่อตุหรือเปล่าครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ครับเลี่ยม เลี่ยมกรอบพลาสติก เลี่ยมก็เก่าเลยนะครับนี่ครับความเก่า นี่ครับความเก่าของพลาสติกครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ครับ อ่าเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับ ท่านใดเก็บสะสมหลวงพ่ออยู่ทักเลยครับ นี่ครับ รายการที่เก้านะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อตุครับ ต่อไปรายการที่สิบเป็นเหรียญกลมครับ เหรียญกลมสวยๆผิวยังลุ้งอยู่เลยครับ วัดม่วงเขียวสันกำแพงเชียงใหม่รุ่นสองครับ ปีสามเจ็ด พระครูประสิทธิบุญญาคมครับ ด้านหลังเป็นหนุมานครับ ครับ เหรียญสวยคมเลยครับ รายการที่สิบนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับเป็น พระผงสุพรรณครับ พระผงสุพรรณครับ แบบนี้เลยนะครับตามภาพเลยครับ ครับ เนื้อสีแดง ร่องรอยการกดรอยนิ้วมือครับ พระผงสุพรรณครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สองเป็นนางพญาครับ ไม่ทราบกุไหนนะครับ เป็นนางพญาเนื้อออกหนาหน่อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสามรูปนะครับ รายการที่สิบสองครับ ต่อไปรายการที่สิบสามครับ เป็นเหรียญรูปไข่หลวง หลวงพ่อย้อย นี่ครับ จีวรมีตอกโค้ดอะไรสักอย่างครับ ครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ครับ ให้ลาภคุ้มภัยวัดอัมพวันจังหวัดสระบุรีครับ ครับ ท่านได้เก็บสะสมหลวงพ่ออยู่ทักได้ครับ ครับรายการที่สิบสามนะครับต่อไปรายการที่สิบสี่เป็นพระพิมพ์ซุ้มกอครับ เป็นเนื้อผงสีขาวครับ เรามาชมด้านหน้าก่อนเดี๋ยวเราชมด้านหลังว่า ออกที่ไหนนะครับ เป็นพระพิมพ์ซุ้มกอออกวัด โอ้เดี๋ยวนะครับผมจะขยาย วัดโอ้โหวัดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ตามรูปนี่นะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ น่าจะกำแพงเพชรนะครับเห็นคำว่ากำแพงเพชรสักด้านล่างนะครับ นี่ครับ ซุ้มกอก็ พระ ของกำแพงเพชรเลยครับอันนี้เป็น พระพิมพ์ซุ้มกอนะครับรายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปรายการที่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับ เหรียญหลวงพ่อคูณสิริมงคลกูให้รวยวัดบ้านไร่ ด้านหลังเป็นยันดวงนะครับ หลวงพ่อคูณสภาพแบบนี้นะครับตามสภาพครับ รายการที่สิบห้าแล้วนะครับ ต่อไปรายการที่สิบหกอยู่ในกรอบเลี่ยมพลาสติกมาเลยครับหลวงพ่อเงินองค์ขนาดเล็กครับ พร้อมให้บุตรหลานท่านห้อยคอบูชาได้เลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ หลวงพ่อเงินองค์เล็กครับ ท่านใดอยากเก็บไว้ให้บุตรหลาน ห้อยคอบูชา ทักมาได้นะครับ รายการที่สิบเจ็ดเป็นหลวงพ่อเงินเนื้อดินสีแดงครับ นะครับ เนื้อดินสีแดงหลวงพ่อเงินนะครับ วัดคลอง คลองอะไรสักอย่างนี่นะครับ ครับ วัดคลองอะไรสักอย่างครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่สิบเจ็ดหลวงพ่อเงินครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดเป็นเหรียญ หลวงปู่บุญมาครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่บุญมาครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ครับ หลวงปู่บุญมารุ่น รุ่นหนึ่งว่าครับเนี่ยครับ อายุร้อยปีครับ ครับ รายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบเก้าครับเป็น พระพิมพ์ ขุนแผน นะครับพระพิมพ์ขุนแผนครับ เนื้อสีแดงมันๆจัดๆเลยครับ เป็นพระพิมพ์ขุนแผน เหมือนรูปทรงเหมือนขุนแผนไข่ผ่าซีกครับ แต่ขนาดเล็กกว่าครับ ครับรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมครับ ครับ ปีสามเก้านะครับ หลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมปีสามเก้าครับ ครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม เป็นนางพญาครับ นะครับ นางพญาเนื้อดินสีแดงครับ ครับ มาชมด้านหลังกันครับ มินบินมุมบนนิดหนึ่งครับ ครับ เป็นพิมพ์นางพญานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองเหรียญกลมครับ เหรียญกลมหลวงพ่ออะไรเอ่ยท่านใดรู้จัก มีมุมมีทางจัดเลยนะครับ ด้านหลังมีตัวอักษรว่าสมเด็จพระ พุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดเกาะแก้วอรุณคามครับ เมื่อวันก่อนก็มี พระวัดเกาะแก้วอรุณคามติดมาหนึ่งองค์นะครับ ผมจำไม่ได้นะครับวัดเกาะแก้วอรุณคามนี่ที่ไหนครับ ด้านหน้าน่าจะเป็น ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ ครับรายการยี่สิบสองนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญครับ ครับ หลวงพ่อเพชร ปากแคว อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ ด้านหลังเป็น ยันแบบนี้รุ่นหนึ่งครับ ด้านหลังมีคำว่ารุ่นหนึ่งเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ ปีสามเจ็ดครับ ครับเหรียญรุ่นหนึ่งหลวงพ่อเพชรปากวัดปากแควสุโขทัยนะครับ รายการที่ยี่สิบสามแล้วนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ครับผม เป็นเหรียญพระพุทธอัศนีเรืองฤทธิ์ นะครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ครับ ออกปีสองสามครับ นี่ก็สุโขทัยอีกแล้วครับ นี่ครับวัดนิคมศรีสำโรง ตำบลสามเรือน อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยครับ ครับ ต่อไปรายการที่ห้าเป็นพระหล่อ เนื้อโลหะแบบนี้ครับ อันนี้ผมไม่ทราบพระอะไรครับ ท่านใดทราบมีมุมมีทางมาจัดได้เลยนะครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ครับ เริ่มมีคำว่าร้อยปีต่อเลขต่อโค้ดครับ ครับ แบบนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบห้าตามรูปนะครับ เก่าๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกเป็นพระปิดตาครับ พระปิดตาแบบนี้ครับ เนื้อแห้งๆเก่าๆมันๆครับ เป็นพระปิดตานะครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ มีพระปิดตามาหนึ่งองค์นะครับ รายการที่ยี่สิบหกต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญกลม พระสังกัจจายครับ ด้านล่างมีตัวเลขว่าสี่หกครับ เนื้อเก่าๆพอสมควรนะครับ ด้านหลังมีคำว่าวัดพนัญเชิงกรุงเก่าอยุธยาครับ และก็มี อักษรจีน กับยันนะครับ อ่าเป็นแบบนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญ พระสังกัจจายครับ ท่านใดทางนี้ทักมาได้นะครับ รายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบแปดเป็น เหรียญกลม นกคุ้มครับ นี่ครับ แล้วมีคำว่าเทพประทานพรครับ เหรียญกลมนกคุ้มครับผมไม่ทราบที่นะครับ นี่ครับด้านข้างครับด้านหลังเป็น เรียบๆแล้วก็มีตอก โค้ดหรืออะไรสักอย่างนะครับ นี่ครับ เนื้อโลหะขาวๆไม่ทราบเนื้ออะไรนะครับ ครับแบบนี้นะครับ รายการสุดท้ายรายการยี่สิบแปดครับท่านใดทางนี้ทักมาได้นะครับมีมุมมีทางมาจัดเลยนะครับ โชคใครโชคมันครับ ครบทั้งยี่สิบแปดองค์ยี่สิบแปดรายการสำหรับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบแปดวันนี้แล้วนะครับลืมนะครับชื่นชอบองค์ใดถูกใจรายการไหนทักมาได้ช่องทางการติดต่อที่หน้าจอนะครับ ไอ ดี ผมก็ เอ ดี ยู แอล แปดเก้าแปดเก้า เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ ที่หน้าจอทักทายเข้ามาพูดคุยติชมแนะนำกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับก่อนจากกันไปวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำงานให้ผมหน่อยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าคลิปผมได้ลงแล้วเพื่อที่จะได้ไม่พลาดพระองค์ที่ท่านชื่นชอบองค์ที่ท่านถูกใจนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขออนุญาตลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงเริ่มหนาวเย็นมาอีกครั้งนะครับรักษาสุขภาพนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านนะครับวันนี้สวัสดีครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ